コレクションの価値はそれを鑑賞する目によって決まりますのよ。
กิจกรรมเก็บเกี่ยวประกายแสง ท้าทายการเก็บแมงกะพรุน Genshin Impact เวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง มุ่งสู่ดวงดาวใต้สมุทร
コレクションの価値はそれを鑑賞する目によって決まります。
โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม Live Genshin Impact ของช่อง Shisaya นะครับ โอเค เดี๋ยวเช็คอะไรแป๊บหนึ่ง
ええ、はい。
มาปิดภาพหน้าปกก่อน
おっしゃる通りです。
จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะฮะ โอเค เสียงมาปกตินะครับ เสียงในเกมก็ปกติเนาะ โอเค เอา live chat ขึ้นจอเรียบร้อยแล้ว มา กิจกรรมนี้นะครับผมเบลอครับ วันนั้นไปทำ quest รายวันแล้วบังเอิญไปคุย เอ็น พี ซี กิจกรรมพอดีเลย มันอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> แล้วมันอยู่ใกล้กับตัว quest รายวันด้วย ก็เลยคุยผิดนะครับ ปรากฏว่าเรียบร้อย เดี๋ยวไปคุยกับลุงอีกรอบก็ได้ รู้สึกว่า เอ็น พี ซี จะอยู่แถวๆนี้แหละ ข้างล่างมั้ง น่าจะข้างล่างแหละหรือเปล่าวะ เอา เอ็น พี ซี อยู่ไหนเนี่ย อ๋อลืมแล้ว วันนั้นมาคุยไม่ตั้งใจครับลืม นึกว่า quest รายวันไม่ใช่ อ๋อคนไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เอาหา เอ็น พี ซี quest นี้ไม่เจอ เอ๊ะหรืออยู่ข้างบนวะ อ๋อลืมวะเนี่ย ไม่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะ ตรงนี้ก็หมดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่
そういうことね。
แต่แถวนี้แหละ เอ็น พี ซี ที่เป็นลุงอ่ะ โอ้โห เออช่างมันแล้วกัน อ่าลืมรับอันนี้เลย โอเค น้ำตาจะไหลนะครับ ฮีโร่วิทสมุด อี พี ตั้งแปดเล่มเนี่ย มา งั้นเริ่มเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เล่นจบก็ลงไลน์ละ โอเค เก็บไอ้ Violet Glow Jellyfish สามสิบห้าตัวครับ มา ตรงนี้เนาะ ในการท้าทายเก็บเกี่ยวประกายแสง ตัวละครสามารถรวบรวม Violet Glow Jellyfish ในพื้นที่เก็บกู้ เมื่อถึงจำนวนที่กำหนดจะถือว่าสำเร็จการท้าทาย หากตัวละครออกจากพื้นที่เก็บกู้ การท้าทายจะล้มเหลว วงแหวนน้ำเชี่ยวกรากอาจปรากฏขึ้นในพื้นที่เก็บกู้ เมื่อว่ายผ่านวงแหวนตัวละครจะพุ่งตัวอย่างรวดเร็วในระยะทางประมาณหนึ่ง ใช้งานวงแหวนน้ำเชี่ยวกรากเพื่อให้สำรวจพื้นที่เก็บกู้ได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น ฟองน้ำเชี่ยวกรากอาจปรากฏขึ้นในพื้นที่เก็บกู้ เมื่อสัมผัสฟองน้ำ ตัวละครจะว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาหนึ่ง ใช้งานฟองน้ำเชี่ยวกรากเพื่อให้สำรวจพื้นที่เก็บกู้ได้อย่างอิสระยิ่งขึ้น หลังจากอยู่ในพื้นที่เก็บกู้ระยะเวลาหนึ่ง Violet Glow Jellyfish ที่อยู่ใกล้เคียง จะแสดงตำแหน่งของพวกมัน อ่ะโอเค อ๋อ เก็บตามทางนะ เก็บ อ๋อ เอาแค่ชน อ๋อ ไม่ต้องกดเก็บ อ๋อ เออ แล้ว มัน มันต่าง <laughs> มันต่างจาก gameplay ปกติยังไงวะเนี่ย มันก็แค่ว่ายน้ำแล้วก็ แค่นี้นะ เออ หมดคำจะพูดเลย <laughs> เอาเถอะใคร ใครสนุกก็แล้วแต่เนาะ ผมก็เฉยๆอะ โอเค รีบเล่นให้จบแล้วก็รีบไปดีกว่า กิจกรรมแจกเพชรนะ โอเค รับ มาพื้นที่ที่สอง ตรงนี้เนาะ อ่ะตายแล้วผิดที่อีก อ่า ตรงนี้ก็ได้ว่ายไป โอเค กิจกรรม ชิวๆนะ มันก็ต้องมีชิวๆกันบ้าง พื้นที่ที่สามนะครับ แถวๆนี้เนาะ ไปพื้นที่ที่สี่ โอเค คือมันไม่ไม่รู้จะพูดอะไร เอ่อกิจกรรมเนี่ยมันจะทำให้เป็น motion sick เอาเนี่ย มันจะมองมองไอ้มองมุมกล้องอ่ะเออ เออสี่แล้วโอเคไปไป ไปเขาท้าทาย โอ้ ก็นะมันกิจกรรมคั่นเวลาเนาะ เอ้าตรงนี้มี อ๋อพื้นที่ตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บไอ้ ไฮโดรโคลัสเลยนี่หว่า ยังสำรวจไม่ไม่ถึงไหนนะครับตรงเนี้ยผมทำพื้นที่ตรงนี้อยู่ แต่ตรงนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อวานไปวิ่งเก็บกล่องในในเมืองเขาเยอะมากนะครับกล่องซ่อนอยู่ตามหลังคาตามไอ้รางน้ำพวกนี้เยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้ค่อยไปสำรวจต่อแล้วกัน ส่วนไอ้โคลัสพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังเนาะ อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเค อ่าถ้าใครเป็น motion sick นะครับใครเมามุมกล้องใต้น้ำนะครับก็ พยายามมองไปไกลๆครับ และให้ห่างตามันมองที่ ไอ้พวกแมงกะพรุนเอาแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าออกเวร ผิดวาร์ป อ่ามันวาร์ปนี้สิเออ เอา เอาวาร์ปนี้ก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวตรงตรงนั้นมีวาร์ป อ๋อนี่นี่นี่โอเค โอเคไปเราจะจบแล้ว กิจกรรมก็ชวนชวนง่วงมากเลย ชวนง่วงไม่พอยัง <laughs> ชวนง่วงแถมทำเป็น motion sick ด้วย พอนะ กิจกรรมแจกเพชรนะครับ คั่นเวลาไม่มีอะไรมากหรอก ไลฟ์แป๊บเดียวก็จบแล้ว อ้าว อ๋อ โอ้ บท อืม โอเคไปหาเขา เอ่อ บทพูดมันก็รีบขึ้นเหลือเกินนะ อ่านไม่ทันเลย โอเค ไปที่ quest นะครับ เนี่ย คนเนี้ย เวลาเราคุยแล้วปุ๊บแล้วเขาหายไปเลยอะ อย่างที่บอกนะครับว่าผมเผลอไปคุยตอนทำ mission รายวัน มันดันอยู่ที่เดียวกับไอ้ เอ็น พี ซี quest รายวันด้วย ตื่นมาตีห้าทำ quest รายวันนะครับ ก็เลย <laughs> เบลอแหละ โอ้ กลับมาแล้วเหรอ เมื่อกี้คุณพลาดเรื่องสนุกไปแล้ว เรื่องสนุกเกิดอะไรขึ้นกันเหรอ เมื่อกี้ฉันนำแมงกะพรุนที่จับกลับมาได้ มารอคุณ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ว่าชื่อตัวชื่อตัวละครนี่แหละ มันอ่านไม่ออก อ่า Google แปลภาษา อ่าอะไรวะ A U G E R E A U Agero
Auguro.
อ๋อ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
Augereau.
อ๋อ ช่างแม่งเถอะ <laughs> อาเจโร่ โอเค รอคุณอาเจโร่มาตรวจสอบอยู่ที่นี่ สรุปว่าคุณอาเจโร่ยังไม่มา แต่คนที่ซื้อแมงกะพรุนไปก่อนหน้านี้กลับมาหาฉันซะก่อน เขาบอกว่าตั้งแต่ปล่อยแมงกะพรุนพวกนี้ไป ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ธุรกิจราบรื่น ต้องเป็นเพราะทำความดีแน่ๆ เทพเจ้าเลยคุ้มครอง ดังนั้นเลยอยากซื้อไปปล่อยเพิ่มอีก อ่า ปล่อยแมงกะพรุนเสริมดวงนะ อ่า ฉันยังตามจับอยู่นะ ยังจะขายอีกเหรอ เอ่อ นักเดินทางไล่จับมาส่วนคุณ เคซีนเอาไปขาย คนซื้อเอาไปปล่อยเพิ่มอีกเนี่ย คุณหาเงินแบบนี้เหรอ อ๋อ <laughs> อ๋อ กิจกรรมนี้มันล้อไอ้พวกทำบุญปล่อยปลานี่หว่า ประเทศจีนก็มีเนาะ ทำบุญปล่อยปลาเสร็จแล้วจับกลับมาแล้วก็ขายใหม่ แล้วก็ซื้อไปปล่อยแล้วก็จับกลับมาอีกนะครับ เอาจริงนะผมแนะนำนะ ถ้าใครมาดูนะครับ ถ้าคุณอยากได้บุญจากการปล่อยปล่อยสัตว์ปล่อยปลาพวกนี้จริงๆนะ ไปตลาดสดนะครับ ไปซื้อปลาที่มันอยู่บนไอ้แผงปลาที่มันกำลังจะโดนเชือดอะ ที่มันยังมีชีวิตอยู่อะ ไปขอซื้อเข้ามาแบบไม่ต้องไม่ต้องอ่าไม่ต้องไม่ต้องฆ่าเออ แล้วก็ไปปล่อยตามแหล่งน้ำที่ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่ใช่คุณซื้อปลาน้ำจืดไปปล่อยไอ้น้ำกร่อยอย่างเนี้ย หรือว่าซื้ออ่าปลาที่มันไม่เหมาะกับน้ำสภาพอ่าไม่ใช่สิ สภาพแวดล้อมที่นั่นน่ะ แบบว่าเป็นปลาเอเลี่ยนพวกเนี้ยอย่าไปทำนะครับ มันเป็นบาปกับคุณนะ นะก็แนะนำประมาณนี้เนาะเปล่าไม่ใช่นะ จะเป็นอย่างนั้นได้ไง ฉันไม่อยากถูกคนของกองตำรวจมาวุ่นวายด้วยอีกหรอกนะ เออฉันอธิบายให้พวกเขาฟังอยู่นานว่าการปล่อยแมงกะพรุนพวกนี้มีแต่ผลเสีย แต่พวกเขากลับไม่ยอมฟังเลย พวกเขาแต่คิดว่าที่ช่วงนี้ตัวเองโชคดีเป็นเพราะทำเรื่องนี้ ซึ่งพวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องดี แถมยังคิดว่าที่ฉันซวยติดต่อกันก็เพราะฉันขังแมงกะพรุนไว้ คนพวกนี้คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย แล้วระหว่างที่พวกเราเถียงกันอยู่ คุณอาเจโร่ก็มาพอดี เลยคุมตัวพวกนั้นกลับไปด้วย อ่า โชคดีคงหมดลงแล้ว กรรมตามสนองแล้วแหละ สุดท้ายแล้วการปล่อยสัตว์ซีซัวโดยไม่คำนึงถึงระบบนิเวศ และลักษณะนิสัยของมัน เป็นการเป็นการทำเพื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น หรือทำเพื่อโชคดีของตัวเองกันแน่นะ น่าสินะ อืม สุดท้ายก็ถูกกองตำรวจคุมตัวไป ดูแล้วไม่ได้โชคดีเท่าไหร่นี่นา โอ้อีกอย่างกองตำรวจไม่จับฉันก็เข้าคุกแล้วแหละ โชคดีจริงๆที่พวกคุณได้ช่วยไว้ นอกจากค่าตอบแทนที่ตกลงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ฉันจะเตรียมของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆไว้ให้ด้วย ไม่ต้องเกรงใจนะ คีเซนหยิบบอลแมงกะพรุนออกมา เอ๊ะ นี่คือ Violet Glow Jellyfish งั้นเหรอ ทำไมมันดูตัวเล็กกว่าก่อนหน้านี้เยอะเลยล่ะ ใช่แล้ว เมื่อวานฉันเลือกตัวอย่างที่เหมาะสมจำนวนหนึ่งจากบรรดาตัวอ่อนแมงกะพรุนในคลัง หลังจากบันทึกหมายเลขของแต่ละตัวไว้แล้ว ก็ได้มาเพิ่มอีกหลายตัว ฉันเลยคิดว่ามอบให้พวกคุณเป็นที่ระลึกจะดีกว่า ส่วนแมงกะพรุนที่เหลือ เดี๋ยวฉันจะนำกลับไปเพาะพันธุ์ต่อ ดูซิว่ามันจะทำไงเออดูว่าจะทำไงให้พวกมันอยู่รวมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติได้ และฉันกะว่าจะเก็บตัวอย่าง Violet Glow Jellyfish ไว้บางส่วน ไว้บางส่วน เพื่อนำไปวิจัยสาเหตุที่พวกมันรวมกลุ่มกันเรืองแสงด้วย เออมันก็ดูน่ารักดีนะ ถ้าปล่อยให้ว่ายน้ำในน้ำจะน่ารักกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คุณห้ามเอาไปปล่อยอีกนะ อ่าเสร็จแล้ว อ่ะหมดแล้วอ๋อ โอเคหมดแล้ว <laughs> เป็นเฟอร์นิเจอร์สินะ โอ้ช่วงนี้ผมผมรอเงินเดือนออกเนี่ย มันเงินเดือนยังไม่ออกก็ทีเลยตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว ถ้าเงินเงินเดือนออกนี่คงจะ เติมกดจิงหลิวก่อน แล้วค่อยกดลูน่าเนาะ อ๋อไหนวะ เอาหาไม่เจออีกอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไหนวะ ไม่ตาลายวะ อันนี้ไม่ใช่ เออยังไม่ตกปลาเลย <laughs> ที่ Fontaine ยังไม่ตกปลาสักตัวเลยเนี่ย ตกแต่ตกแค่ quest โลกก็แค่นั้นน่ะ ยังไม่ได้แลกท่อท่อประปาเลย โอ้สำรวจ map ยังไม่หมดด้วยโอ้ตาย เจอแล้วนี่ไง ลูกบอลทิวทัศน์ที่เปล่งประกายระยิบระยับข้างในมี Violet Glow Jellyfish ที่ได้รับมาจากคนอื่นลอยอยู่ แมงกะพรุนขนาดเล็กที่ไม่มีพิษเหล่านี้รวมตัวกันและเรืองแสงในน้ำเพื่อสร้างฉากของพวกมันเอง และได้รับการยกย่องอย่างสูงในแวดวงของคน รักของจิ๋วในนครว่าการ Fontaine ว่ากันว่าการวางลูกแมงกะพรุนตัวเล็กไว้ในห้องนอนหรือห้องทำงานจะนำพาความโชคดี มาสู่บ้านได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าทิ้งหรือดูแลไม่ดี จะทำให้เกิด โชคร้ายทุกรูปแบบ เพราะทำลายความปรารถนาดีของเจ้าแมงกะพรุนตัวน้อย แต่คุณกับไพมอนรู้ข่าวลือนี้มาจาก เรื่องประหลาดของคนที่ปล่อยแมงกะพรุนประเภทนี้อย่างมั่วซั่ว โอเค หมดแล้วครับไลฟ์แค่ยี่สิบนาทีกว่าๆเองหมดแล้ว กลับไปนั่งที่เก้าอี้ก่อน ถ้าถ้ารู้ว่ามันจะสั้นขนาดนี้นะไม่น่าขึ้นไลฟ์เลย น่าจะอัดคลิป <laughs> โอเคพอละแค่นี้แหละเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันในวันศุกร์นะครับวันศุกร์จะมีไลฟ์
おっしゃる通りです。
ในเรื่องของ Honkai Impact บทที่ สี่สิบ ช่วงที่ สาม นะครับแล้วเจอกันวันศุกร์ครับบ๊ายบายครับ
目によって決まりますのよ。次はあの子たちと銀行ごっこをしようかしら。ええ、はい。おっしゃる通りです。コレクション。
の価値はそれを鑑賞する目によって決まりますのよ。
だから言ったろ。あいつらは信じてくれなかったけどな。
ええ、はい。おっしゃる通りです。
だから言
コレクションの。